สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้กิ่งก็มีรถเก๋งโครงสร้างเดิมๆมารีวิวให้ชมกันนะคะ ถ้าใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถเก๋งใช้งานอยู่ ติดต่อมาหากิ่งได้นะคะ ที่เบอร์ 0820726152 มีรถสวยๆพร้อมส่งมอบให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ Toyota Altis 1.6G คันนี้นะคะ ปี 2017 ราคาของเราตั้งขายอยู่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครที่อยากได้ติดต่อมาได้เลย คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ได้รายละเอียดตัวรถสวยๆเลย ตัวด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไม่มีสีถลอกลอกล่อนเลย เหลี่ยมสันของตัวรถชัดเจนนะคะ คันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมเพราะว่าเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ ได้ล้อแม็กไปพร้อมเลย สีทูโทนนะคะ ขอบ 16 ยางปี 2020 คันนี้พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์รายละเอียดโครงสร้างถือว่าสมบูรณ์มากๆ ก็จะได้ไปพร้อมกับกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ที่เปิดประตูด้านนอกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ สามารถเปิดรถได้จากที่เปิดประตูด้านนอกเลย ไม่ต้องใช้รีโมทนะคะ ขอแค่รีโมทอยู่ใกล้กับตัวรถนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆเลย เหลี่ยมสันของด้านท้ายนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ด้านท้ายคันนี้สวยมากๆค่ะถ้าใครที่สนใจฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมไปใช้งานในราคา 439,000 บาท กระจกบานแท้บานเดิมมาพร้อมระบบสัญญาณการขโมยนะคะ ในส่วนของตัวรถคันนี้เขาก็จะเป็นสีเบจนะคะ สีเบจเบาะหนังสวยๆ รายละเอียดตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ เบาะสวยๆ ตึงๆ แบบนี้เลย ของเราจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ รายละเอียดโครงสร้างก็จะถ่ายให้เห็นกันแบบชัดๆเลย คอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ พวงมาลัยคันนี้จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันสีดำนะคะ สั่งการจากพวงมาลัยได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ FM AM ใช้งานได้ รายละเอียดโดยรวมประมาณนี้เลยนะคะ ด้านบนหลังคาไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยคราบสิ่งสกปรกใดๆเลย สะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้นะคะ Toyota Altis นะคะของเราขายดีมากๆนะคะ เนื่องจากลูกค้าค่อนข้างไว้วางใจในเรื่องของรายละเอียดตัวรถของเรานะคะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักรถตีลังกามาไม่มีเลยนะคะ สีแท้สีเดิมไม่มีตัดต่อนะคะ รถไม่มีกลับสีมา อันนี้ก็จะเป็นรถเก๋งขนาดกลางๆนะคะ ไม่ได้เล็กจนเกินไปหรือไม่ได้ใหญ่จนเกินไป รายละเอียดด้านหลังมีสายคาดเบลต์นะคะ เข็มขัดนิรภัยติดมาให้พร้อมเลย พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เอาไปใช้งานในครอบครัวหรือว่าขับทำงานนะคะ ชิลๆ รถขับง่ายใช้งานง่ายมากๆนะคะ มาต่อที่อีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะ ก็จะถ่ายให้เห็นแบบชัดๆนะคะ นี่เลยรายละเอียดพวงมาลัยไม่มีรอยฉีกขาด คันนี้นะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ 149,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ รุ่นนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ ไม่ต้องใช้รีโมทขันแล้วนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตไม่มีรอยแกะถอดนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจน การันตีได้นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก อะไหล่ทุกชิ้นส่วนยังคงเดิมนะคะ ยังคงเดิมเลย ประตูไม่มีตกร่องตกขอบ โครงสร้างถือว่าสมบูรณ์มากๆนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่อยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ ต้องรีบติดต่อมาหากิ่งเลยนะคะ เรื่องเอกสารไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด ลองเอา รายละเอียดมาคุยพูดคุยกันก่อนนะคะ ตามเบอร์โทรที่กิ่ง แจ้งไปเลย แอดไลน์ได้นะคะ คุยรายละเอียดต่อกันทางไลน์ก็ได้ รายละเอียดประมาณนี้เลย เดี๋ยวกิ่งจะพาไปชมต่อที่ห้องเครื่องของคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 1.6 เบนซินแท้รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าอัลติสเป็นรถแท็กซี่มานะคะ แจ้งเลยว่าของเราไม่ใช่รถจดทะเบียนแท็กซี่นะคะ ไม่เคยติดแก๊สรถ เบนซินแท้เลย เป็นรถของหน่วยงานปลดระวางนะคะ เรื่องโครงสร้างต่างๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก maintenance ครบนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลย สภาพห้องเครื่องก็จะได้ใหม่ๆแบบนี้ ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมของน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ รายละเอียดค่อนข้างสมบูรณ์เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 คันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีของเราตั้งขายอยู่ 439,000 บาทนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้ เอาเงื่อนไขมาคุยกันได้นะคะ ระยะการใช้งานของคันนี้อยู่ที่ 149,000 โล นะคะ แต่ว่าเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่เคยขาดนะคะ รถหน่วยงานข้อดีก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลย คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ